สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่าน นะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ คลิปนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการ รีวิวสินค้านำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ เป็นคลิปเช้าประจำวันเสาร์นะครับผมวันเสาร์ที่ 5 เดือน กรกฎาคม 2568 นะครับ ผมมีในส่วนของ power amp นะครับ มี power amp มือ 2 แล้วก็สินค้าเข้ามานิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยขออนุญาตหยิบยกมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตรออดิโอ ได้รับชมกันนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 095-224-6497 ครับ แล้วก็ 087-421-7464 นะครับ ตัวแรกจะเป็นในส่วนของ Power Amp Microtech นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น MT 4800นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับของแบรนด์ Microtech นะครับ ใครที่ยังมองหา Power Amp 4 Channel นะครับ สภาพสวยๆนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ แวะเข้ามาชมได้นะครับ มีอยู่หนึ่งตัวนะครับ เข้ามาหนึ่งตัวตัวนี้ปล่อยในราคาอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาท สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้ลูกค้าใช้มือเดียวนะครับ สินค้าลูกค้าซื้อมา ใช้แป๊บเดียวนะครับ อยู่ใน rack ตลอดนะครับ ตัวนี้ ดูด้านหลังนะครับ สภาพสวยๆนะครับผมเป็น Power Amp 4 Channel นะครับขับชุด4x4ได้นะครับสำหรับตัวนี้ 1 2 ขับ sub bass 3 4 ก็ขับเสียงกลางไปนะครับ ใครที่ยังมองหา Power Amp 4 Channel นะครับ เอาไว้ใช้งานก็ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับ ในส่วนของช่องทางการติดต่อนะครับ ก็เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับ 095-224-6497 แล้วก็ 087-421-7464 ครับ เป็น Power Amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นแบรนด์ของ Microtech MT 4800นะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น ในส่วนของคอดิจิตอลนะครับ ตัวนี้นะครับผม คอดิจิตอลของ Marani นะครับ เป็นรุ่น RTA บวกนะครับ ตัวนี้ RTA บวกสภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้สภาพก็สวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับ สวยๆเลยใครที่ยังมองหา Marani เป็นคอดิจิตอลนะครับ ตัวนี้20 RTA บวกนะครับ ตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 11,000 บาท สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ผมราคาหลังไมค์ได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ <coughs> แล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้เสียงกลางครับ ตัวนี้ให้ชมตู้เสียงกลางที่เข้ามาใหม่นะครับ เสียงกลาง1คูณ1นะครับ ตัวนี้ของช่างเกี้ยงนะครับ CKT นะครับ ตัวนี้มี 12 ใบนะครับ มี 12 ใบสภาพสวยๆนะครับ เป็นสลักโรงงานนะครับ ตัวนี้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ครบนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นเพจสเปคคอนหลบฝนนะครับ ตัวนี้ มีอยู่ 12 ใบนะครับ ใครที่ยังมองหา ตู้เปล่านะครับ ตู้เปล่า ขายในราคาอยู่ที่ใบละ 1,200 บาทนะครับ ใบละ 1,200 บาทนะครับ มีอยู่ 12 ใบ สภาพสวยๆนะครับ ไม่มีผุไม่มีบวมนะครับ ดูครับผม ตู้บริษัทนะครับ ของช่างเกี้ยงนะครับ ใบละ 1,200 บาทนะครับตู้เปล่านะครับ ถ้าพร้อมดอกนะครับตัวนี้ใบละ 3,800 บาทนะครับพร้อมดอกใบละ 3,800 บาทนะครับผมดอกจะเป็นแหลม unit 510นะครับ510เสียงกลางจะเป็น12นิ้ว คาเนะนะครับพริกขี้หนูนะครับผมพริกขี้หนูนะครับมีอยู่12ใบนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับแล้วก็อีกเยอะนะครับกำลังลงนะครับผมกำลังลงสินค้าอีกมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตในส่วนของ Facebook อีกทีนะครับในส่วนของสินค้าที่เข้ามาใหม่นะครับมีเยอะนะครับผม สำหรับท่านที่ สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับอเมเจอร์นะครับยังอยู่นะครับสำหรับอเมเจอร์ 3x2 นะครับใบละ 18,000 บาทนะครับใครที่ยังมองหาอยู่นะครับผมดอกเดิมๆนะครับ <coughs> ดอกเดิมๆดูด้านในดอกด้านในเดิมทุกดอกนะครับผมทั้ง2ใบเลยนะครับ ทั้ง2ใบนะครับ สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับ 18,000 บาทต่อใบนะครับ สำหรับ EP นี้ท่านไหนที่สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ตู้ช่างชายนะครับมือสองสภาพมือหนึ่งนะครับตัวนี้ช่างชาย ตู้ sub bass 18 นิ้วนะครับตะแกรงฉีกนะครับเป็นตัวรอง top นะครับตอนนี้ขายในราคาอยู่ที่ใบละ 2,650 บาทนะครับเป็นมือสองสภาพมือหนึ่งนะครับตัวนี้มือสองสภาพมือหนึ่งนะครับ ใบละ 2,650 บาทนะครับของใหม่ก็มีนะครับของใหม่ผมขายในราคาที่ 2,800 บาทต่อใบนะครับสำหรับของช่างชายนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็น F-Horn นะครับใบละ 2,600 บาทนะครับสำหรับ F-Horn ช่างอิทนะครับตะแกรงฉีกนะครับไม้อัดแท้นะครับสำหรับตัวนี้ 18 นิ้วนะครับส่วนถัดมาด้านซ้ายมือผมจะเป็นมาตินนะครับเป็นแบรนด์ร้านนะครับตู้มาติน 15 นิ้วนะครับ sub <coughs> bass 15นะครับตัวนี้จะขายในราคาที่ใบละ 1,750 บาทนะครับ 1,750 บาทท่านไหนที่สนใจ inbox เข้ามาได้ครับ sub bass เทอร์โบช่างน็อตนะครับผมใบละ 2,700 บาทนะครับตัวนี้ใบละ 2,700 บาทนะครับผม มีเยอะนะครับสำหรับ ในส่วนของตู้ sub bass เทอร์โบช่างน็อตนะครับผม ตะแกรงฉีกนะครับสำหรับ FC ช่างน็อตนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับ 2,700 บาทนะครับราคายังไม่รวมสเปคคอนหลังนะครับผมบวกสเปคคอนหลังก็100 บาทเป็น 2,800 บาทนะครับ ถัดมานะครับของช่างชายนะครับตัวนี้เป็นตัวรอง top นะครับตะแกรงฉีก ขอบเหล็กนะครับผมตะแกรงฉีกขอบเหล็กโลโก้ใหญ่ๆนะครับ SC นะครับของดีทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ 2,800 บาทนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับตัวท็อปนะครับตัวท็อปก็จะเป็นตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับมีฟิลเตอร์หูจับจะเป็น หูจับเหล็กนะครับสำหรับตัวรองท็อปนะครับสลัก SC นะครับผมใบละ 3,900 บาทนะครับสำหรับตัวท็อปนะครับ 3,900 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับตัวท็อปของ SC นะครับมีจำหน่ายที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวช่วงสายๆผมจะอัปเดตในส่วนของสินค้าที่เข้ามาใหม่อีก เซตหนึ่งนะครับตู้ W88 ของช่างน็อตนะครับแล้วก็ดอก PA นะครับ PCM นะครับผมหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นนั่งร้านนะครับใครที่ยังมองหาชุดเวทีก็มีนะครับผม สอบถามเข้ามาได้ก่อนนะครับ 095-224-6497 ครับ EP นี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนะครับช่วงสายๆทาง Facebook นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ช่องทาง YouTube ช่องโจ๊ก Channel นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook พิเนตร คำมีภักดีเพจร้านพิเนตรออดิโอครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ